ดีค่ะดิฉัน kanoklak vuntangbun นะคะ เป็นคู่ค้าภาคผลิตภัณฑ์ชั้นสูงกับบริษัท Unilever ค่ะ วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่เราจะขยาย เอ อี ซี นะคะ โดยการชวนผู้บริโภคที่เป็นลูกค้าอยู่แล้ว เข้าร่วมทำการตลาดค่ะ เชิญดูข้อมูลเลยนะคะ คุณเคยเห็นหรือว่าเคยใช้สินค้าเหล่านี้อยู่ไหมคะ อาทิเช่น ยาสีฟันใกล้ชิดนะคะ แชมพู ซันซิล น้ำยาล้างจาน ซันไล เคยเห็นแล้วก็เคยใช้นะคะ ปัจจุบันไม่ทราบว่าคุณเคยซื้อสินค้า อาบน้ำแปรงฟันซักผ้าสระผมที่ไหนบ้างคะ ส่วนมากก็จะเป็นห้างใช่ไหมคะ อย่างนี้ค่ะ วันนี้การที่เราซื้อที่เดิมเราซื้อสินค้า หนึ่งร้อย บาท จะเป็นต้นทุนออกจาก Unilever ผู้ผลิตเพียง สี่สิบ บาทเองค่ะ นะคะ จะเป็นค่าการตลาดไปถึง หกสิบ บาท วันนี้ Unilever จะชวนคุณมารับเงินคืนค่ะ นะคะ สินค้าที่คุณเคยซื้อใช้อยู่วันนี้เปลี่ยนมาซื้อใช้กับ Unilever แล้วได้เงินคืน ดีไหมคะ ทำไมจึงต้องเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยอดใช้จ่ายอุปโภคบริโภคเนี่ยมากถึง สาม ล้านล้านบาทค่ะ วันนี้คนตกงานยังต้องอาบน้ำแปรงฟันไหมคะ ค่ะ อกหักต้องอาบน้ำแปรงฟันไหมคะ ก็ต้องนะคะ ยอด สาม ล้านล้านบาทเนี่ยนะคะ เป็นยอดของทั้งประเทศมวลรวมเลยนะคะ เราสรุปกันว่าเป็นยอดสกินแคร์ซะ สี่หมื่นสองพัน ล้านนะคะ เป็นยอดธุรกิจเสริมอาหารซะ สามหมื่นหกพัน ล้าน แล้วก็ยาสีฟันซะ หนึ่งหมื่น ล้านค่ะ วันนี้ถ้าเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากค่าการตลาดทั้งหมด คุณคิดว่าน่าสนใจไหมคะ แต่ถ้าขายอย่างเดียวคงไม่ได้นะคะ Unilever ค่ะ เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ นำเอาสินค้าเกรด A มาใส่ไว้ในเครือข่ายแล้วขยายไปทั่วโลกนะคะ โดยเริ่มต้นที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ตอนนี้กำลังขยายเข้าสู่อาเซียนค่ะ ถ้าคนเวียดนามอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สนใจไหมคะ ปัจจุบันนะคะ มีคนที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้หลายคนนะคะ รับรายได้มากกว่า ห้า ล้าน สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน และ ร้อย ล้านค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณหยกค่ะ นะคะ คุณหยกท่านนี้เป็นลูกแม่ค้าไม่มีทุน เอ็นทรานซ์ติดแต่ไม่มีเงินเรียนค่ะ เลยไปเรียนราม ปัจจุบันยังไม่ทันจบปริญญาตรี มีรายได้เดือนละ สี่แสน บาท มีองค์กร สี่หมื่น คนทั่วประเทศ รับรายได้สะสมมากกว่า สิบเจ็ด ล้าน ไม่ทราบว่าฟังแนวคิดนี้ทั้งหมดแล้ว คะแนนเต็ม สิบ คุณให้เท่าไหร่คะ ธุรกิจนี้มาแน่ๆนะคะ